Computational Thinking แนวคิดเชิงคำนวณ คืออะไร เราไปเรียนรู้กันเลย แนวคิดเชิงคำนวณ คือทักษะการแก้ปัญหา เพื่อให้ได้แนวทางในการแก้ปัญหา ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และแม่นยำ ประกอบไปด้วย สี่ ส่วนหลักคือ Decomposition การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย Pattern Recognition การพิจารณารูปแบบ Abstraction การคิดเชิงนามธรรม Algorithm การออกแบบอัลกอริทึม เราไปเรียนรู้เรื่องแรกกันเลย Decomposition การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย คือการแก้ปัญหาที่มีการซับซ้อน ทำได้ยาก ทำได้ด้วยการใส่ปัญหาที่ใหญ่ เป็นปัญหาที่เล็กลง ทำให้ความซับซ้อนของปัญหาเล็กลงได้ ช่วยให้พิจารณาปัญหาได้อย่างถี่ถ้วนขึ้น ส่งผลให้สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น เราจะศึกษาและแก้ปัญหากระบอกไฟฉายนี้ ทำได้โดยการแยกส่วนประกอบของไฟฉาย ว่ามีอะไรบ้าง แล้วจึงไปศึกษาทีละส่วน เพื่อให้ง่ายแก่การศึกษาและแก้ปัญหา Pattern Recognition การพิจารณารูปแบบ การพิจารณารูปแบบ คือการวิเคราะห์หาความเหมือนหรือความคล้ายคลึงกัน ระหว่างปัญหาย่อยที่แตกออกมา หรือความคล้ายคลึงกันของปัญหาอื่น ที่มีผู้ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาไว้ก่อนแล้ว สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาได้ ตัวอย่างเช่น การจัดหมวดหมู่สัตว์ที่คล้ายคลึงกัน ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา อย่างเช่นตัวอย่างนี้ สามารถแบ่งสัตว์ได้เป็นสามหมวดหมู่ คือสัตว์ปีก สัตว์บก สัตว์น้ำ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ปัญหา Abstraction การคิดเชิงนามธรรม การคิดเชิงนามธรรม คือการแยกรายละเอียดที่สำคัญ ออกจากรายละเอียดที่ไม่สำคัญ รวมถึงการแทนกลุ่มของปัญหาในขั้นตอนต่างๆ ด้วยขั้นตอนใหม่แค่ขั้นตอนเดียว เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและเพียงพอต่อการแก้ปัญหา ตัวอย่างเช่น การดูแผนที่ที่มีรายละเอียดเยอะ อาจดูยุ่งยาก สามารถแก้ปัญหาด้วยการตัดรายละเอียดที่ไม่สำคัญออก เก็บไว้เพียงรายละเอียดที่สำคัญ เช่นสถานที่ และเส้นทางที่จะไป เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและเพียงพอต่อการแก้ปัญหา อัลกอริทึม การออกแบบอัลกอริทึม การออกแบบอัลกอริทึม คือรายการคำสั่งที่อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหา ซึ่งมักอยู่ในรูปแบบรหัสจำลอง หรือผังงาน เพื่อนำไปปฏิบัติตามในการแก้ปัญหา ในกรณีที่ใช้คอมพิวเตอร์ อัลกอริทึม จะถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบของภาษาโปรแกรมก่อน จึงสามารถจะนำไปแก้ปัญหาได้ ตัวอย่างเช่น การปลูกต้นไม้ เราจะลำดับการปลูกได้อย่างไร หนึ่ง เตรียมกระถาง สอง เอาแกลบใส่ด้านล่าง สาม เอาดินใส่ลงไปเกือบเต็ม สี่ ใส่เมล็ดพืชที่ต้องการปลูก ห้า ใส่ดินให้เต็ม หก รดน้ำต้นไม้ทั้งเช้าและเย็น เจ็ด นำไปวางในบริเวณที่มีแดด แปด รอพืชเจริญเติบโต เท่านี้เราก็จะได้อัลกอริทึม การปลูกต้นไม้แล้ว ตัวอย่างสถานการณ์ นิดต้องการทำไอติมไปให้หน่อยในวันเกิด เราลองนำแนวคิดเชิงคำนวณ มาช่วยนิดในการทำไอติมกันเถอะ ขั้นตอนแรก การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยของไอติม แบ่งได้เป็นอะไรบ้าง จะแบ่งได้เป็น หนึ่ง ไอติมรสชาติใด สอง ตกแต่งด้วยอะไร สาม ใส่ภาชนะแบบใด สอง การพิจารณารูปแบบ เราลองนำปัญหาย่อยของไอติม มาหารูปแบบกันเถอะ โดยพิจารณาว่า หน่อยชอบกินไอติมรสชาติใด ต้องการตกแต่งด้วยอะไร และใส่ภาชนะแบบใด สาม การคิดเชิงนามธรรม เมื่อเรารู้แล้วว่าต้องการไอติมรสชาติช็อกโกแลตที่ตกแต่งด้วยโอริโอ และใส่ภาชนะแบบถ้วยก็ลงมือทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจรายละเอียดอื่นๆ สี่ อัลกอริทึม เราจะอธิบายขั้นตอนการทำไอติม โดยการใช้ผังงานได้ดังต่อไปนี้ เริ่ม เลือกรสชาติไอติม เลือกของตกแต่ง เลือกภาชนะ จบ เพียงเท่านี้เราก็จะได้อัลกอริทึมในการทำไอติมเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นได้ว่า แนวคิดเชิงคำนวณ นอกจากจะใช้แก้ปัญหาต่างๆ แล้วยังสามารถนำมาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ โดยการแก้ปัญหาอาจจะไม่ต้องใช้จนครบสี่องค์ประกอบ เพราะบางปัญหาสามารถใช้แค่องค์ประกอบเดียว ก็สามารถแก้ปัญหาได้ ถ้านักเรียนมีปัญหา ก็ลองนำแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้กันนะ